สวัสดีครับอ่านะครับผมเจอกันอีกแล้วนะครับผมเซลล์ภูผานะครับคูโบต้าบ้านดุงนะครับผมอ่าห่างหายไปนานนะครับผมวันนี้นะครับผมอ่าเป็นเรื่องดีนะครับผมลูกค้าขอให้รีวิวให้ดูหน่อยนะครับผมระหว่าง แอล สามสองหนึ่งแปด เอส พี นะครับผมตัวนี้นะครับอ่ากับตัว แอล สี่ศูนย์หนึ่งแปด เอส พี ตัวนี้นะครับผมว่าตัดสินใจไม่ได้นะครับผมว่าจะเอาเป็นรุ่นไหนดีนะครับผมสองตัวนี้ใกล้เคียงกันมากนะครับผมใช่แล้วครับผมอุปกรณ์เขาใช้ตัวเดียวกันเลยนะครับ นี่ก็โรตารี่ใช้ตัวเดียวกันนะครับผมแต่ว่าผานนะครับผมคนละตัวราคาก็ต่างกันอยู่ที่ หนึ่งแสน บาท นะครับผมอ่าเดี๋ยวเรารีวิวกันก่อนนะครับผมตัว แอล สามสิบสอง อันนี้นะผมจะเป็นรถ นะครับผมใช้งานนะครับผมในครอบครัว นะครับผมนี่ก็หลักๆก็จะเป็นทำงานนานะครับผมงานไร่ก็ได้เล็กๆน้อยๆนะครับผมตัวนี้นะผมดาวเริ่มต้นนะครับผมอ่าฟรีดาวไปเลยนะครับผมนะไม่ต้องดาวนะครับผมได้อุปกรณ์ครบสามชิ้นด้วยนะครับ ก็จะเป็นตัวรถนะครับผมใบดันดิน อ่าใบดันดินแบบนี้ผานห้าแล้วก็โรตารี่นะครับผมงวดก็จ่ายอยู่ที่นะครับผมงวดย่อยเดือนละ สองพัน สองพัน นะครับพอถึงรอบปีก็จะได้จ่ายนะครับผมอยู่ที่ นะครับผม หนึ่งแสน นะครับผมกับเจ็ดร้อยบาทนะครับก็ผ่อนแบบนี้ทั้งหมดนะครับผมเจ็ดปีนะครับ อ่าแต่ว่าตัวนี้นะครับผมสำหรับลูกค้านะครับผมถามมาว่าเอาตัวไหนก็ตัว แอล สี่สิบ นะครับผมก็จะใหญ่ขึ้นมานะครับผม นี่มีกันชนให้ด้วยนะครับผมอันนี้ราคาเงินสดนะครับผมอยู่ที่นะครับผม หกแสนห้าหมื่นห้าพัน นะครับส่วนตัวนั้นก็อยู่ที่อ่าห้า ห้าแสนห้าหมื่นนะครับผมต่างกันอยู่ หนึ่งแสน บาทนะครับ นี่แต่สำหรับตัว แอล สี่สิบ นี้นะครับผมก็ทำได้ทั้งงานไร่งานนานะครับผมก็จะใหญ่ขึ้นมานะครับผมก็จะทนทานขึ้นมานะครับผมสำหรับแรงม้าของเขานะครับ ก็สามารถเอาไปรับจ้างได้นะครับผม อันนี้อุปกรณ์นะครับผมก็จะใหญ่ขึ้นมานิดนึงตัวผานนะครับผมโครงจะใหญ่ขึ้นมานะครับตัวนี้ดาวอยู่ที่ ห้าพัน บาทนะครับผมโปรโมชั่นล่าสุดนะครับเดือนมีนาคมนี้นะครับผมราคาก็อัปเดตให้ใหม่นะครับผ่อนนะครับผมงวดย่อยเดือนละ สองพัน สองพัน นะครับพอถึงรอบปีนะครับผมก็จ่าย นะครับอยู่ที่อ่า หนึ่งแสนสองหมื่น นะครับผม กับเก้าร้อยบาทนะครับอันนี้รถเพิ่งเข้ามาใหม่เลยอยู่ที่คูโบต้าบันดุงนะครับมีรถพร้อมส่งนะครับ นี่นะครับ ก็เอกสารในการออกก็ใช้บัตรกับทะเบียนบ้านคนซื้อแล้วก็คนค้ำหนึ่งคนนะครับผมเอกสารง่ายๆแบบนี้เลยนะครับถ้าลูกค้าไม่สะดวกมาที่ร้านนะครับผมก็ โทรมาหาภูผานะผมก็จะบอกว่าทำยังไงนะครับผมนี่รอรับรถอยู่บ้านอย่างเดียวก็ได้นะครับ ก็โทรมานะครับผมที่เบอร์ศูนย์หกหนึ่งนะครับศูนย์หนึ่งแปดศูนย์สามห้าสี่ นะครับอ่าระหว่างข้อแตกต่างนะครับผมตัว แอล สามสิบสอง นะครับผมเขาไม่สามารถติดอุปกรณ์พิเศษได้นะครับผมแต่ว่าตัว แอล สี่สิบ อ่าเผื่ออนาคตข้างหน้านะครับผมเราอยากจะมาติดอุปกรณ์ติดบุ้งกีแบบนี้อันนี้เป็นบุ้งกีมาตรฐานนะครับผมไว้ตักหินตักทราย นะครับ แต่ว่าถ้าลูกค้านะผม อ่าอยากจะเป็นตักผลผลิตทางการเกษตรแบบนี้ก็ได้นะครับผมตักมันตักข้าวนะครับผมตัว แอล สี่สิบ ก็จะพิเศษขึ้นมานะผมทำได้หลากหลายขึ้น นะครับผมสำหรับลูกค้าคิดอ่าที่จะว่าวางแผนนะครับผมทำอะไรต่อไปได้นะครับผมก็แนะนำเป็นตัวนี้ แต่ว่า แอล สามสิบสอง ก็ใช้ครอบครัวนะครับผมหลักๆก็ทำแต่งานไร่งานนาไปนะครับผมแต่ว่า แอล สี่สิบ เขาก็จะต่อยอดขึ้นมาได้เยอะนะครับผม อ่าโอเคครับผมถ้าว่าใครถูกใจนะครับผมก็อย่าลืมโทรมาหาภูผานะครับอยู่ที่คูโบต้าบ้านดุง นะครับผมจังหวัดอุดรธานีทางมาคำชะโนดมีบริการจัดส่งให้ถึงบ้านนะครับผม อ่าสำหรับวันนี้นะผมภูผาก็จะได้ขอตัวลาไปก่อนนะครับผมสวัสดีครับบ๊ายบาย